สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง Win Story กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเราก็อยู่ในเกม palworld อีกแล้ว คือไอตอนแรกก็ กะจะลงเป็นวันเว้นวันนั่นแหละ แต่มันสนุกไง ก็อยากเล่นหลาย EP ชอบสนุก ไงล่ะ เล่นจนติดเลย ครับก็ต่อจาก EP ที่แล้ว เราก็ ไปจับโปเกมอนเนาะ จับไม่ได้สักตัว ผมก็จะกลับไป ตรงนู้น กลับบ้านเรา เห็น fast travel แล้ว แต่ว่า ไม่อยากให้มันเป็นเหมือนคลิปที่แล้วก็คือ stamina หมดกลางทาง ผมคิดอยู่จะกลับยังไงดีเนี่ย อ๋อเออใช่ แล้วผม craft อันนี้มาแล้ว มันจะไปถึงไหมล่ะ เนี่ย มันไม่ นั่นไง ไม่ถึงแน่ๆเลยนั่นไง สวยละสวยละสวยละ สวยละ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  เฮ้ย จะถึงไหมจะทันไหม เหลือแค่นิดเดียว โอ้ยทุกคน ครับก็เดี๋ยว respawn ใหม่แล้วก็ เดี๋ยว fast travel ไป คือตอนนี้เราวนอยู่แต่ในสระน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมว่า EP นี้ ฮะ ต้องกลับไปตรงนั้นอีกแล้ว นึกว่ามันจะมา spawn ตรงนี้ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน สวัสดีครับผมมีเรื่องจะเล่าว่าผมนั้นมีแมวอยู่สองตัวทุกๆวันจะเรียกมาเล่นกันเรียกไม่หันทั้งวันก็ไม่สน ทุกคนครับ ผมจะมีอะไรจะบอกครับ ผมจะบอกว่า มันสูงจังเลย ขี้เกียจไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถึงไหมเนี่ย ว้าไม่ถึง ตรงไหนตรงไหนตรงไหนได้บ้าง นี่นี่นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับบ้านไป อัปเกรดพวก โปเกมอนที่บ้านนะ แต่ว่า ไปเอาของให้ได้ก่อน ตอนนี้ อยากให้มันมี fast travel ก่อนนี้อ่ะ มีปะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย ไป เอาให้หมด เฮ้ย เพิ่งเห็น พอเบาเราเหลือแค่1นะทุกคน ปืบเก็บมา จากนั้น Inventory ใส่เสื้อใส่เกราะใส่ทุกอย่างใส่ให้หมดเลย มีอะไรใส่ให้หมด อันนี้ครับเราก็จะเติมอาหารให้กับ ผมแล้วก็ พวก โปเกมอนนะ จะมืดอีกแล้ว จะไปตรงไหนได้บ้างวะ คือถ้าไปถึงตรงนั้นได้ก็ดีแหละ เฮ้ยถึงไหม ถึง แหละ ถึง โอเค ลูกนี้ทำอย่างนี้ ตั้งแต่แรกก็จบแล้วไหม ไป เดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับบ้านกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วตอนตื่นเช้ามา จะไป อัปเกรดแถวบ้านสักหน่อย ตรงนี้พักสตามิน่าแป๊บหนึ่ง แล้วก็ปีนขึ้นไป ไปครับ fast travel ไป นี่ไงบ้านเรา น้องหลับแล้ว งั้นเราก็หลับบ้างแล้วกัน มาไฟมาพ่นไฟ มา อาหารเหลืออะไร อุ๊ยเยอะ เล่นกับน้องหน่อย เดี๋ยวเราให้น้องกินต่อกัน หน้าน้องน่าสงสารมากเลยอ่ะ โอเคเพิ่มแล้ว เฮ้ยผิดตัว มันก็ เหมือนจะอันเดียวกันเลย อ๋อไอตัวนี้ 0% ทำงานหนัก ผมว่าผมจะเอาไอ้นี่ไปฟาร์มดีกว่า หมาไฟอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน เอา โอ้ยกดผิด มา มีงานให้ทำละ นี่ พ่นไฟ เอ้ยไม่ใช่พ่นน้ำ เดี๋ยวนะ เอาหมาไฟ มันไม่ร้อนมือตายเลยเหรอนะ มันจับเท้าหมาไฟอย่างนั้นน่ะ เอ้ย หมาไฟเรามีหลายตัว งั้นเราเอาไอ้เลเวล4มาแทนเลเวล เอ้ย เราเอาเลเวล3มาแทนเลเวล4จะเอาแทนตัวไหนดีอะ แทนเจ้านี่แล้วกัน โอ้โห ตีแรงสุดแล้วมั้งนี่ เอ ดักดิ เฮ้ย อ้าว หาย วอเตอร์ ไอ้ 4% ไม่ยังมาทำงาน ไปพักไป เหลือ 4% ยังจะมาทำงานอีก ไปพักไป ทุกคนเรามา ดูตรงนี้สิ ไอ้นี่มันจะได้ตอนไหนอ่ะ ไอ้เจ้า เดี๋ยวนะดูนี่ก่อน นี่ไง ของ อันนี้ยังไม่ได้แต่ว่าของ ไอ้ หมาไฟได้แล้ว มันคืออะไรอ่ะ ด้านเดียว ไป ทำเลย โห ทำ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นของหมาไฟนะ มันจะคืออะไรกันนะ เดี๋ยวนะ Fuck โอเค โอ้ กูผิดแล้ว ใส่ให้น้องหรือยังอะ ใส่แล้วมั้ง อ้าว อ๋อ คืออย่างนี้ คือการอุ้ม หรือไอ้ skill นี้มันมีอยู่แล้ว ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย มา คือไอ้ตรงเนี้ยผมเคลียร์มอนหมดแล้ว ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยจะเอามาทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรสวนหลังบ้านไหม แต่ว่าผมต้องทำวันนี้ก่อนอะ ขาดหนึ่งอัน ได้ละ เอ้า เกิดอะไรขึ้น เอ๋ งงเลยนะคะพี่น้อง อ๋อ มันก็ไม่ใช่อยู่ดี ทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้เลย ไม้ไม่พอ คือผมกะว่า ครั้งเนี้ย จะชิลๆอยู่บ้าน แบบว่าจะขยายบ้านอะไรเงี้ย ครั้งอื่นเราไป สำรวจมาแล้วไง ครั้งนี้ไปขยายบ้านมั่ง จากเมื่อวานเราก็ไปสำรวจมาเยอะเลย ไม่ได้ตัวอะไรเลย อ๋อ ได้ตอนที่ปิดคลิปไปแล้ว ผมไปจับตัวนี้ได้ หรือว่ายังไม่ปิดคลิปก็จำไม่ได้นะ นี่ นี่ทุกคน อาบาก้า เขาเรียก อาบาก้าหรือเขาเรียกลามะ ตอนนี้มันดึกแล้ว ดึกในชีวิตจริงนะ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ไม่นาน มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำอ่ะ เพราะว่ามันดึกแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาทำแล้วกันนะ ง่วงมากทุกคน ง่วงจริง เอาเป็นว่าผมไปละ ไปละ กลับบ้านก่อน ก็ครั้งนี้ไม่มีอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าชอบการเล่น palworld ชอบคลิปที่ผมทำ ก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะ จากนั้นก็แชร์ให้คนอื่นดูได้ดูกันนะ ในคลิปนี้ผมง่วงแล้วไม่ไหวแล้วไปละ สวัสดีครับ